เขาประกาศในเฟซเลยอะค่ะ ประกาศในเฟซว่ารับสร้างบ้าน แล้วเราก็ติดต่อไปเขาก็ทักกลับมา ค่ะเขาทักกลับมาหาเรา ค่ะ เราก็เลยติดต่อแล้วก็คุยกัน แล้วก็ ตกลงสัญญาทำสัญญากันว่าจ้างกัน
ก็คือทาง Facebook โดยที่เขาเนี่ยจะมีการประกาศหามีการตามหาเหยื่อ ที่มีการประกาศว่าต้องการผู้รับเหมา ก่อสร้าง แล้วเขาจะเลือกเหยื่อที่บ้านอยู่ลึก รถไม่สามารถเข้าถึงได้ การเดินทางลำบาก และผู้รับเหมาทั่วไปเนี่ยมักจะไม่ค่อยรับกัน ผู้รับเหมารายนี้เนี่ยก็เลยจะออกมารับ พอรับเนี่ยเขาก็จะเสนอในราคาที่ ถูกกว่าที่อื่น แล้วด้วยความที่แบบดีใจนะบอก มีคนรับแล้วนะเคสตรงเนี้ยคือมันเป็นที่ตาบอดปกติไม่มีใครทำกันเขาก็พอรับเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เขาก็เหมือนกับว่าจะรีบร้อน ให้ทำสัญญากัน พอทำสัญญาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีพาลูกน้องมาลงตูมเยอะเลยนะ ประมาณ 8-9 คนอย่างเงี้ย หลังจากนั้นเนี่ยภายใน 2-3 น้าของทางคนที่โกงเนี่ย ก็โดนไปเหมือนกันบ้านหลังเล็กๆ กว่าจะสร้างเสร็จเนี่ยล้านกว่า ก็คือต้องเรียกว่าแบบ หมดเนื้อหมดตัวทุกคนเนี่ยที่โดนมาเนี่ยก็เรียกว่าหมดตัวนั้นเนี่ยเงินก้อนสุดท้ายที่คิดจะมีบ้านเป็นของตัวเอง สุดท้ายก็ไม่ได้บ้าน แต่กลับได้หนี้สินมา จะฟ้องสุดท้ายเนี่ยมันก็คือเป็นคดีแพ่ง ก็ต้องจ้างทนาย เงินจ้างทนายก็ไม่มีละ เพราะว่าแบบจะจ้างทนายทีก็หลายตังค์ก็เอาเงินจ้างทนายมา ทำบ้านต่อดีกว่า อย่างรายล่าสุดที่เจอเมื่อวานเนี่ยคุยกันไปก็ร้องไห้กันไป ทางนั้นเนี่ยคือเรียกว่าเขาแทบจะคิดสั้นกันเลย ดีที่คือพ่อเนี่ยมาเห็นเอาไว้ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเธออย่าเลยเราแบบเราก็ค่อยๆหาเงินแล้วก็สร้างกันต่อนะ
บ้านแล้วก็เจอลูกน้องเขาพอเสร็จปุ๊บ จับได้ปุ๊บอาทิตย์หนึ่งย้ายบ้านหนีจะย้ายวนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆค่ะ
เขา
แล้วก็เปลี่ยนเบอร์ด้วย
เพจเขาชื่อ
โหเยอะมากเลย
เราช่างไทย เทคนิเชียล แล้วก็ศัลยกรรมบ้าน
ค่ะ แล้วก็
มีการขู่ลูกน้องว่าเขายิงตำรวจไม่ถูกเลยนะ
ใช่ ใช่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเอกสารหมายศาลไปถึงบ้าน พอได้รับปุ๊บเขาก็บอกลูกน้องว่าเฮ้ยเอาไปทิ้งดิ ไร้สาระลูกน้องก็แบบไม่ได้รู้อะก็ฉีกทิ้ง
คำขู่ไง
แล้วเขาก็เลยมาเล่าให้เราฟัง แล้วก็5 ปีที่ผ่านมาที่เราตามสืบเขาอะค่ะตั้งแต่ปี62ตั้งแต่ปี62จนถึงปี67เนี่ย ตำรวจก็ยังแบบเหมือนจับเขาไม่ได้ไม่มีใครเคยทำอะไรเขาได้เขาไม่เคยติดคุก
เขาอ้างด้วยเหรอว่าเคยยิงตำรวจ
เขาอ้างค่ะ
อ้างว่า
อ้างว่าเขายิงตำรวจแล้วก็ตำรวจจับเขาเข้าคุกแล้วเขายังไม่ต้องโดนโกนผมเลยวันรุ่งขึ้นเขาก็ออกมาแล้ว
อืม
ลูกน้องเขาเป็นคนบอกเองค่ะ ปี67ไม่เคยโดนดำเนินคดีอะไรสักอย่าง เขาเลยมีความมั่นใจสูงมากที่จะหลอกคนไปทั่วค่ะ อย่างสมมุติว่าทำบ้านเนี่ย2 เดือน มาทำหลังนี้2 เดือน มาทำหลังนี้2 เดือนแล้วก็ทิ้ง จะเน้นเบิกเงินงวดแรกงวดเยอะๆ แล้วก็หาย ได้แค่หลังคาคานเท่านั้นเองค่ะ
มีการขึ้นเสาเอ็นโครงสร้าง ทางวิศวกรเนี่ยมาตรวจสอบแล้วเขาบอกแค่ผลักเบาๆก็ล้มแล้ว เพราะว่าตอนนี้มีการให้บริษัทที่ตรวจสอบโครงสร้างเนี่ยมาดูความเสียหาย
เริ่มไหวตัวทัน เขาจะทิ้งทันทีเลยค่ะ ทิ้งพร้อมกับเครื่องมือ หลังนี้ก็มีเครื่องมือ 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 หลังนี้ก็มีเครื่องมือ
เขาซื้อใหม่ตลอด
ใช่ค่ะ แล้วทุกหลังเขาจะซื้อเครื่องมือใหม่ เขาจะให้เหตุผลกับทางเราว่า เนี่ยเขาอะเป็นช่างที่มีประสบการณ์สูง ใช้แต่ของดีๆ เครื่องมือใหม่ทุกครั้ง ไอเราตอนแรกอะไม่รู้เรื่อง พอมารู้ทีหลังว่า อ๋อ ทุกบ้านทิ้งเครื่องมือหมด